มีคอมเมนต์บอกอยากเห็นเซียนดริ้งพูดอีสานได้เลยครับผม เราไปดูกันเลยดีกว่าว่าจะเป็นยังไง ไปครับ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเด้อครับเด้อ มื้อนี้เซียนดริ้งก็มานำบักมอด มาถ่ายรายการเลขาประธานหิว สิเป็นจั่งใดสิม่วนส่ำใดไปเบิ่งกันครับพี่น้อง เอ้ย มื้อนี้ก็มีผู้สาวมานั่งเล่นน้ำ โอ้ย เป็นตาสะออนเพิ่นคักอีหลีเด้พี่น้อง เลขาประธานหิวมื้อนี้เฮาก็สิปิ้งแข่กันเด้อครับ ไปครับ ผมสิพาไปเบิ่งแข่ตัวบักใหญ่ ประธานลาวสั่งมา 11 โลพุ้นเด้อครับตัวนี้ ป๊าด ตัวบักใหญ่เต็มกล่องอาญะเลยครับทุกคน ข้อยนี่มักเนื้อตรงโคนหางมันอีหลี แน่นอีหลี ไปครับพี่น้อง เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งบรรยากาศการถ่ายทำ นี่ครับ ประธานลาวก็เป็นตากล้องเอง เขียนบทเอง ถ่ายเองพร้อม เล่นเองพร้อม เว้ย เป็นทุกอย่างเลยครับทุกคน
เอา มึงไม่นับหนึ่งสองสามคู่กันยังไง
กูไม่เห็นมึง
เดี๋ยว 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 แป๊บนึง
ไม่บอกเนาะ
เออ มา
ไม่บอก
จะรู้ เป็นไดครับพี่น้อง เลขาลาวหัวเป็นตาแซ่บอีหลีเด้ ไปครับพี่น้อง เฮาไปถ่ากินแข่กันดีกว่าครับ ตอนถ่าพี่น้องเบิ่ง ป๊าด ผู้สาว 40 แหมเอ้ย สู้ลาวบ่ไหวอีหลี นี่ครับพี่น้อง เชฟลีผู้ที่สิมาปิ้งแข่ให้เฮากิน และแล้วก็ถึงเวลาแล้วครับพี่น้อง แข่ปิ้งได้ปิ้งเสร็จแล้ว เบิ่งประธานลาวกิน โว้ย เป็นตาแซ่บอีหลีพี่น้องเอ้ย มา แต่เบิ่งผมสิกินนำเขาคือกัน แล้วเอาซี้นใหญ่ๆ แล้วบ่ต้องบีมันดอกครับเอ้ย หลังจากนั้นเฮาก็เอาไปจิ้ม บัดนี้จิ้มให้เต็มๆ ใส่ปากโลดบัดนี้ อ่ำ เป็นได เป็นได เต็มปากเต็มคำ ยัดบ่เข้าเลยบัดนี้ โอ้ย สิติดคอ นั่น ประธานลาวเอาอีกแล้ว ซี้นใหญ่ๆ ใส่ปากโลดบัดนี้ เป็นตาแซ่บ เป็นตาแซ่บเนาะ โอ้ย ถ้าไผเคยกินบ่เคยกิน ลองคอมเมนต์มาบอกผมแหน่เด้อครับ คันมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดหัวใจ กดติดตาม เพื่อสิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆ สำหรับมื้อนี้ขอตัวไปกินแข่กับเขาก่อนเด้อครับ เอ้ย พี่น้อง ตาแซ่บคัก